อุทยานแห่งชาติ ถ้ำขุนน้ำนางนอน มาละ ก็เลยแวะมาเที่ยว ไม่มีอะไรก็ ปกติฮะ ข้างใน มันเป็นถ้ำ เนี้ยอย่างนั้นที่เห็น ประมาณนั้น ป้ายนี่เป็นป้ายไม้จริงหรือเปล่าไม่ทราบนะ
โอ้ยนี่
อ๋อ น่าจะเป็นไม้จริงนะเนี่ย ป้ายเนี่ยเป็นเป็นป้ายไม้จริงแหละ
เอาไปใส่นี่โคตรเขาติดไป
โอเค
เขาจะไม่ไปคนจะเดินไปนู่น
เอา
ถ้ำจะยาวถึงนู่น
เต่าที่ไว้หลุดกัน
โอ้ยเขาก็ไว้นู่นกันล่ะ
เอาเครื่องเดียวเด้อ
โอเคแค่นั้นแหละ